สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Tarot of The Prince นะคะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่ง การคอมเมนต์ แล้วก็ทุกๆกำลังใจนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูซิว่าในตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุดนะคะ กับสามไพ่เลอนมองนะคะ เดี๋ยวเรามาโฟกัสที่ภาพที่หนึ่งนะคะ ภาพที่สอง ภาพที่สาม เลือกไม่ได้กดหยุดไว้ก่อนนะคะ ใครเลือกได้แล้ว เดี๋ยวเราไปดูภาพที่หนึ่งกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกภาพที่หนึ่งนะคะ topic ของเรานะคะ วันนี้ ในตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุดคะ พลังงานคนกองที่หนึ่งมาดูซิในตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุดคะ The Death เขาอยากกลับมาจังเลยนะคะ เขาอยากกลับมาหาคุณจังเลยค่ะ เขาอยากกลับมาเปลี่ยนแปลงทำทุกสิ่งทุกอย่าง มาสร้างอะไรใหม่ transform กลับมาเป็นคนใหม่นะ เขารู้สึกว่าเขา เขารู้สึกว่ามัน มันยังไม่จบอะค่ะ เขาอยากกลับมาคุยกับคุณ อยากมาคุย อยากกลับมาคุย อยากกลับมาเคลียร์ปัญหา เคลียร์ใจนะคะ เด็กถือดาบ อยากคุยด้วย อยากส่งข้อความหา แต่เขาก็มีความคิดมาก คิดเยอะค่ะ มีความลังเล ไม่รู้จะทำยังไงดี คุณจะตอบข้อความเขาหรือเปล่านะ อัศวินถ้วยนะคะ อยากที่จะเดินตามความรู้สึกของตัวเอง อยากเดินตามหัวใจของตัวเองค่ะ อยากเดินหน้ามาหาคุณ เขามีความรู้สึกคิดถึงคุณนะคะ มีความรู้สึกอยากไปต่อในความสัมพันธ์ แล้วก็ไม่อยากจบด้วย เขายังมีความรู้สึกให้กับคุณ Six of Cups เขาอยากเจอคุณมากๆ เขาคิดถึงคุณนะคะ เหมือนกับว่าความรู้สึกวันเวลาเก่าๆ ระหว่างคุณกับเขามันหวนกลับมา เขาจำวันเวลานั้นได้ ตั้งแต่วันแรกที่เขาเจอคุณ ตั้งแต่เขาพบเจอคุณมันเป็นความรู้สึกอบอุ่นมากๆเลย มันอบอุ่นและคุ้นเคย มันมี มันเป็นเหตุการณ์เรื่องราวความทรงจำที่ทำให้เขาคิดถึงเสมอ คิดถึงตลอดนะคะ Temperance หนึ่งดาบ เขาอยากที่จะปรับความเข้าใจ ปรับ ความรู้สึกกับคุณ มากๆ อยากคุยมากๆนะคะ การติดต่อสื่อสารพูดคุย การเคลียร์กันสูงมากๆเลยคนกองที่หนึ่ง คุณอาจจะได้รับข้อความจากเขาคนนี้อย่างกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว หรือการได้กลับเข้ามาเซอร์ไพรส์คุณ เหมือนกับว่ามาพูดความในใจ หรือว่ามาบอกความรู้สึก หรือว่าเข้ามาทำให้คุณยิ้ม หรือเข้ามาเจอหน้าคุณโดยกระทันหันไม่ทันได้ตั้งตัว มันเป็นความรู้สึกของ เขาไม่เคยลืมเลือนคุณไปเลย คุณยังอยู่ในความรู้สึกและความประทับใจ เขาคิด คิดถึงคุณตลอด เรื่องราวเก่าๆ รูปภาพหรืออะไรที่เขามี หรือว่าโซเชียลถ้าเขาส่องได้ เขาส่องแล้วเขามองแน่นอนนะคะ การติดต่อสื่อสาร การเข้ามาคุยกันอย่างชัดเจน เขาอยากคุยแบบมีเหตุผล อยากที่จะหาเหตุผล นะคะ เหมือนกับว่าหาเหตุผล หาข้อแก้ตัว หาอะไรต่างๆ เพื่อที่จะ เข้ามาคุยกับคุณ เดินหน้าสู่ สู่การเผชิญหน้าระหว่างคุณกับเขา เหมือนกับว่าถ้าเกิดเขานิ่งเขาหายไป เขาเงียบไป เขาอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง เขารู้สึกว่า มันเหมือนมันขาดอะไรก็ไม่รู้ มันขาดความสุขไป มันขาดความเป็นตัวตนของเขาไป เพราะฉะนั้นถ้ามีปัญหากัน เขาก็อยาก ได้กลับมา เห็นไหมคะ การกลับมาคุย การหาวิธีที่จะเดินตามความรู้สึกหัวใจของเขา เพราะหัวใจของเขา เขายังรู้สึกกับคุณอยู่ นะคะ อยากกลับมาพบเจอ อยากนัดเจอ นัดทานข้าว นัดปรับความเข้าใจพูดคุย ความรู้สึกที่มันยังมีความเชื่อมโยงกันอยู่ตรงนี้ การติดต่อสื่อสารพูดคุย การชัดเจน การเคลียร์ ทุกสิ่งทุกอย่างให้มันกระจ่างและเข้าใจ แล้วก็เดินต่อไปได้ เพราะฉะนั้นเขาคิดถึงคุณแล้วเขาอยากกลับมาหาคุณมากๆนะคะ คนกองที่หนึ่ง เหมือนกับว่าหัวใจเขาอยู่ที่คุณ ความรู้สึกเขาอยู่ที่คุณ และนี่คือ เลอมองที่มีความรู้สึกว่าเขารอคอยคุณ นะคะ หมาน้อยตัวนี้นะคะ รอคอยคุณ อยากให้คุณมาเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเขานะคะ อยากที่จะเอาวันเวลาระหว่างคุณกับเขากลับมาได้ไหม นะคะ ความสุขเก่าๆที่คุณกับเขาเคยทำร่วมกัน เคยมีกิจกรรมร่วมกัน เคยแบบไปนู่นไปนี่กัน กลับมาเหมือนเดิมได้ไหมนะคะ อยากให้คุณมาสวม ปลอกคอให้เขานะคะ อยากให้คุณเป็นเจ้าของเขา เขารอให้คุณเป็นเจ้าของเขา อยากที่จะเดินหน้าจีบต่อไป สานความสัมพันธ์ต่อไป เพราะเขายังคงรู้สึกรักและคิดถึงคุณ นะคะ มันเป็นความคิดถึงอบอวลมากๆเลย แล้วเขาก็รู้สึกว่ามัน มันขาดอะไรไปอย่างหนึ่งในชีวิตของเขานะคะ อยากที่จะชัดเจนและเคลียร์ทุกอย่างเดินหน้าต่อไป อยากที่จะกลับมาเปลี่ยนแปลงสิ่ง ที่มันมีประเด็นกันหรือว่าอะไร ให้มัน ให้มันเริ่มใหม่ได้ไหมนะคะ นี่คือเขาอยากที่จะบอกคุณมากที่สุดเลยนะคะ อยากที่จะมีความสุขอีกครั้ง ความสุขแบบเดิมอีกครั้ง อยากที่จะเคลียร์แล้วก็เริ่มต้นใหม่อีกครั้ง เขารอคอยคุณ นะคะ การรอคอยที่มีความคิดถึง มากๆ การรอคอยที่รู้สึกว่าอยากปรับความเข้าใจ แล้วก็อยากที่จะกลับมามากๆ ไม่รู้ว่าคุณจะให้โอกาสเขาหรือเปล่านะคะ คนกองที่หนึ่งนี่คือ ในตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุดนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า วันนี้สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่สองนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ เรามาดูสิคะว่า ในตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุดคะ ขอพลังงานคนกองที่สองค่ะ ในตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุด The Emperor ตัวตนของเขานะคะ เป็น The Emperor นะคะ เป็นคนที่อายุมากคุณมากนะคะ หรืออายุน้อยกว่าก็จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากๆ เก้าถ้วย ตอนนี้เขาโสด ไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใคร เขาเป็นพ่อม่าย เป็นแม่ม่ายนะคะ มีความเป็นผู้นำสูง ขี้หึงขี้หวง ชอบควบคุม ชอบ control ทำอะไรตรงๆ พูดจาตรงๆ นะคะ โสดก็คือโสด happy มีความสุข อยู่ใน อยู่ในสถานที่ของตัวเอง อยู่ในสังคมของตัวเอง ชอบทำนู่นทำนี่เดินทางอุดมสมบูรณ์กับชีวิตของตัวเอง มีทุกอย่างพร้อม หน้าที่การงานหรือว่าการเงิน อาจจะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้วก็ได้ ระดับผู้นำขึ้นไปนะคะ พร้อมที่จะแต่งงาน พร้อมที่จะดูแลคนรักเขาได้เป็นอย่างดี ถ้าเกิดเขาโสด เขาก็โสด ลันล้ามีความสุขของเขานะคะ แต่ถ้าอยู่ในความสัมพันธ์ พร้อม support ดูแลคนรัก พร้อม commitment นะคะ เพราะเขาเป็นคนที่มี มีความเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่ค่ะ แล้วเขาก็มองความสัมพันธ์แบบสัตว์ เอ่อ เข้าใจผู้อื่น เข้าใจความสัมพันธ์ เข้าใจผู้คน เป็นคนที่ผ่านอะไรมาเยอะแยะในชีวิตแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอีก ตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุด อืม บอกว่า เอ่อ จะบอกว่าฉันโสด ฉันไม่ได้คอมมิตเมนต์กับใครนะ ตอนนี้ฉันโสดนะ เขาอยู่ไกลจากคุณใช่ไหมคะ และสามไม้เท้า เขามองออกไปยังอนาคตอยู่ อย่างมีความกระวนกระวาย คือเหมือนกับว่าเขามองออกไปยังอนาคต ไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น คือเป็นคนที่แบบ ฉันจะบ้าคลั่งแล้วนะ เขาเสพติดกับสิ่งที่ ที่ยังมาไม่ถึงตอนนี้ เหมือนเขามีความรู้สึกว่าร้อนรุ่มแล้วก็ร้อนใจมากๆ เขาอยากส่งข้อความหา เขาอยากมาเจอคุณ เขาอยากเดิน เดินหน้าต่อในความสัมพันธ์ แล้วเขาก็รู้สึกว่า รอ รออย่างใจจดใจจ่อ รออย่างคนบ้าแบบกระวนกระวายอะค่ะ เหมือนกับว่า เดวิลเนาะ ความเสพติดกับการรอคอยที่ยังมาไม่ถึง ไม่รู้ว่าผลออกมามันจะเป็นยังไง The Lovers ความรัก ความเสน่หา เขายังตัดคุณไม่ขาดเลยนะคะ เขารู้สึกว่าเขา เขาแบบ เขาอยากที่จะมีความรัก เขาอยากสานความสัมพันธ์ ความรักนะคะ ที่เกิดขึ้นกับคุณ The Fool นะคะ คุณกับเขาอาจจะมีอุปสรรคในเรื่องของความรักความสัมพันธ์กัน ทางไกลหรือว่ามีประเด็นกันเกิดขึ้นหรือเปล่า เขา The Chariot ขออีกหนึ่งใบค่ะ หนึ่งถ้วย อู้ สวยงามนะคะ ในตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุด เขาอยากเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับคุณนะคะ เขาอยากเดินทางมาพบเจอกับคุณค่ะ เขาอยากเดินหน้าจีบคุณเป็นความรักแล้วอะ เป็นคู่รักความสัมพันธ์ เขารู้สึกว่าเขา เขามีความรู้สึกถึงคุณมากๆเลย ความรู้สึกถึงความผูกพันที่ ที่คุณยังอยู่ในความรู้สึกของเขา วนเวียนทำให้เขาวุ่นวายใจ ทำให้เขารู้สึกว่า โอ๊ย จะทำยังไงดีที่จะเข้ามาจีบคุณให้ได้ อยากที่จะเดินทางมาพบเจอกับคุณ The Chariot นะคะ หนึ่งถ้วย ความรู้สึกของความ ความรู้สึกที่ชอบจริงๆ ความรู้สึกชอบมากๆ แล้วก็เป็นหนึ่งถ้วยที่รอคอยการเริ่มต้นพัฒนาไปในทางที่ดี คือเหมือนว่ากระวนกระวายใจเหลือเกินนะคะ จะ จะ จะเข้ามาหาคุณได้ยังไงนะคะ จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณได้ยังไง ถ้ามีประเด็นกันจะขอโทษคุณได้ยังไง การขอโทษ ขอโอกาส ขอพัฒนาความสัมพันธ์ การเริ่มต้นความสัมพันธ์กันใหม่นะคะ นับหนึ่งในความสัมพันธ์กันใหม่ แม้ว่าจะมีอุปสรรคอะไร แม้ว่าจะยังไงอะ ไม่ถอย ไม่ถอยง่ายๆ ไม่รู้หรอกว่าจะจีบติดหรือไม่ติด หรือว่าคุณจะปฏิเสธอะไรก็ตาม ไม่สนนะคะ มุทะลุและดุดัน แล้วก็ คือมองออกไปยังอนาคต การส่งข้อความหาการพบเจอและเดินทางมาพบเจอ มันจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ จะได้เจอไหม ไม่รู้ แต่รู้สึกว่ารอคอย แล้วก็จริงจังมากๆ มุ่งมั่นด้วย ไม่ได้มาเล่นๆด้วยนะคะ ความรู้สึกของเขาโลดแล่นและมีความสุขมาก คือตอนนี้เขาเป็นโสด โสดแบบเดินทางไปตรงนู้นตรงนี้ ทำงานตรงนู้นตรงนี้ คอนแทคกับคนนู้นคนนี้ เขาเป็นคนที่มีเสน่ห์ friendly ดูดี มีเสน่ห์มากๆ อาจจะดูเจ้าชู้ ดูคาสโนวา ดูเป็นคนที่แบบ เข้ากับคนอื่นได้ ได้ดีไปหมดนะคะ อาจจะต้อง ต้องไปแบบ คอนแทค เดินทางไปตรงนู้นตรงนี้นะคะ ประสานงานกับคนนู้นคนนี้ ดูมีเสน่ห์ ดูคนชอบเขาเยอะมากๆ แต่เป็นโสดก็คือโสดแบบมีความสุข โสดมีคนมาคุยก็มีคุย แต่ก็ไม่ได้คอมเมนต์แล้วก็จริงจังกับใคร แต่เขามีความรู้สึกถึงคุณมากๆ เขาร้อนรุ่มในใจ กลางคืนก็นอนไม่หลับนะคะ มีการนอนไม่หลับ มีการส่อง มีการมอง มีการคิดถึงนะคะ ร้อนยุ ร้อนรุ่มอยู่ เพราะเขารู้สึกมีความผูกพัน หรือว่าการตกหลุมรักคุณ หรือว่าชอบคุณแต่ครั้งแรกที่พบเจอนะคะ The Lovers คุณอาจจะแตกต่างในเรื่องของ ต่างชาติด้วยทางไกลนะคะ และเหมือนกับว่าต่างอายุกัน เหมือนกับเป็นพรหมลิขิตจริงๆที่ทำให้คุณกับเขาได้พบเจอกัน เพราะฉะนั้นความผูกพัน ความเสน่หา การตกหลุมรักกันตั้งแต่ครั้งแรก ถูกชะตาต้องตาต้องใจ มันเป็นพรหมลิขิตและเดทินีนะคะ เพราะฉะนั้น เขารู้สึกว่า เขารอคอยที่จะเดินเข้าสู่ ความสุขหรือว่าการเริ่มต้นใหม่ เหมือนกับว่าความรู้สึกของเขาเขามีความรัก ความรู้สึกดีๆ มากๆเลยที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์ อยากเดินเข้าสู่ประตู แห่งดอกไม้ สวนดอกไม้ที่แบบมีแต่ความสุขอะค่ะ เหมือนกับว่าเหมือนคนคนนึงเขา เขามีความรักอยู่ในใจ เขาตกหลุมรักใครบางคน เขาตกหลุมรักคุณ เขาชอบคุณนะคะ เขาเลยมีความรู้สึกว่าอยากที่จะแบบเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์อะ ไม่ได้อยากแบบ เอ่อ ทำให้มัน มันจบลงไป ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นในตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุด เขาอยากที่จะเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณมากที่สุดนะคะ อยากที่จะเป็น อยากที่จะเดินหน้าเข้าจีบคุณมากที่สุดนะคะ ถ้าคุณกับเขามีประเด็นอุปสรรคกัน เขาก็อยากจะขอโทษกับคุณมากที่สุดด้วย นี่คือพลังงานคนกองที่สองนะคะ ก็ประมาณนี้ ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามรับชม เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คนที่เลือกกองที่ สามนะคะ topic ของเราวันนี้นะคะ ในตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุดคะ คนกองที่สาม ในตอนนี้เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุดคะ คนกองที่สาม อ่ะ ใบนี้จะออกมานะคะ ห้าถ้วย เสียใจ กับสิ่งที่ทำลงไปแล้ว ที่ทำให้คุณผิดหวังในตัวตนของเขา ที่ทำให้คุณ เจ็บปวด ที่ทำให้คุณร้องไห้ วันนั้น อยากกลับมาคุยกับคุณใหม่ อยากกลับมาวางแผนอนาคตกับคุณใหม่ อยากมาคุยกับคุณค่ะ อยากเจอคุณ อยากเดินทางมาพบเจอนะคะ สิ่งที่ทำกับคุณในวันนั้นที่เขาพูดอะไรไม่ดี พูดอะไรไม่ดี พูดอะไรไม่ตรงกับใจ พูดอะไรตรงๆ ทำให้คุณรู้สึก เซนซิทีฟ เจ็บ เสียใจ ร้องไห้ หรือคุณกับเขามีอุปสรรคกัน อุปสรรคในความสัมพันธ์ ไม่ว่าจะเรื่องอะไรก็ตามแต่ หรืออะไรที่มันไม่คุย แล้วไม่ได้เคลียร์ คุยแล้วไม่เคลียร์ ยังยืดเยื้อ ยังที่จะแบบ จัดการอะไรไม่ได้ เขายังบอกว่า เขายังไม่ยอมแพ้ เขาอยากกลับมาค่ะ อยากได้โอกาสกลับมาคุยกับคุณ วางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณ อยากเดินทางมาพบเจอ อยากเปลี่ยนแปลง อยากเปลี่ยนแปลง อะไรที่มันเป็น ที่ไม่ดีแย่ๆก่อนอันนี้กลับมาเปลี่ยนแปลงให้เป็นความสุข ให้เป็นวางอนาคตกันอย่างชัดเจนนะคะ เด็กถือดาบ The Empress เขาชอบคุณมาก ด้วยความที่ว่าคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมและดูดีทุกอย่างเลย เขาชอบคุณมาก เขาไม่น่าทำสิ่งสิ่งนั้นในวันนั้น ไม่น่าพูดคำนั้น ไม่น่าทำให้คุณผิดหวังในตัวตนของเขา เพราะนั้นเขาอยากกลับมาคุยกับคุณด้วยเหตุผลด้วยความเข้าใจ อยากกลับมาวางแผนอนาคตร่วมกันกับคุณค่ะ แล้วก็อยากเดินหน้าหาคุณเหมือน อยากเดินหน้า ต่อไป อึดอัด เขามีความอึดอัดไม่สบายใจในความรู้สึกของเขา เพราะว่าสิ่งที่เขาทำนะคะ สิ่ง สิ่งที่เขาทำไว้ แล้วก็เหตุการณ์ต่างๆระหว่างคุณกับเขา เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะได้ ได้คุยกับคุณแบบจริงจังในเรื่องของอนาคตการตกลงในความสัมพันธ์ ว่าคุณกับเขาจะเป็นแฟนกันหรือว่าจะยังไง วางแผนอนาคตร่วมกัน เพราะเขารู้สึกว่าเขา เขายังไม่ยอมแพ้ เขาอยากที่จะหาวิธีหาโอกาสเข้ามาคุยกับคุณให้ได้ นะคะ เจอกันตรงๆ เจอกันแบบมีเหตุผล คุยกันอย่างมีเหตุผลเลยนะคะ เพราะ คือเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่ดีมากจริงๆ ขออีกหนึ่งใบขยาย The Moon ค่ะ เขาจะไปต่อ นะคะ อัศวินไม้เท้า เขาหาวิธีคิดหาวิธีที่จะเข้าหาคุณด้วยสเต็ปต่อไป มันมีความอึดอัดของความคิดถึง The Empress คนนี้ เขาหรือคุณอาจจะเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือถ้าคุณรู้สึกว่า เขาไม่ให้เกียรติคุณก่อนหน้านี้ คุณสามารถที่จะตัดสินใจและเคลียร์ เคลียร์ได้เลย คุณอาจจะเคลียร์มาแล้วก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขายกย่องคุณมากๆ ทั้งการกระทำทั้งทุกสิ่งทุกอย่างในเมื่อออกมาวันนั้น สิ่งที่เขาได้เห็น สิ่งที่เขาได้เห็นคำพูดของคุณ การกระทำของคุณ เขาเชื่อว่าคุณเป็นคนดีมากๆ แล้วคุณก็เป็นคนที่น่านับถือมากๆ เป็นคนที่งดงาม ทั้งกายและใจนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์มากๆเลย เพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะ คุยกับคุณไปต่อ มันมีความเสียใจอยู่ตรงนี้แหละ สิ่งที่มัน มันกู้กลับคืนมาไม่ได้ แต่มันก็ยังมีความหวังที่จะได้เข้ามาหาคุณอีกครั้ง นะคะ คิดถึงคุณอยู่ รอคอยคุณอยู่ เขาไม่อยากสูญเสียความเป็น ความเป็น คือคุณเป็นคนดีมาก เขาไม่อยากสูญเสียคุณไป นะคะ ไม่อยากสูญเสียคุณไป อยากที่จะคุยกันแล้วไปต่อได้หรือเปล่านะคะ อัศวินไม้เท้า จะลุยเข้าหาคุณได้ยังไง จะมีวิธีไหนที่จะเข้าหาคุณได้ มีวิธีไหนที่จะคุณจะให้อภัยเขาหรือว่าสานความสัมพันธ์ไปต่อ คุณจะให้โอกาสที่จะคุยกับเขาในเรื่องของอนาคตกันหรือเปล่า สามเหรียญนะคะ เหมือนกับ ได้แต่ส่อง ได้แต่มองคุณ การส่อง การมอง การรอคอย การหาวิธีนะคะ เขาวางแผนคิดและหาวิธีในเรื่องของอนาคตแล้วก็เดินต่อไป การกลับมาเปลี่ยนแปลง ใน step ต่อไปนะคะ ไม่รู้จะเอาชนะหัวใจคุณได้ยังไง แต่รู้สึกว่าจะคิดใน step ต่อไปว่าจะจะคุยกับคุณได้อย่างไรนะคะ จะมีวิธีไหนที่เราจะวางแผนอนาคตร่วมกัน คือเขาคิดในเรื่องของอนาคตระหว่างคุณกับเขานะคะ เพราะฉะนั้น เขายังรอคอยและส่องแล้วก็มองคุณอยู่เลย ในตอนนี้ที่เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณมากที่สุด เขาอยากที่จะได้โอกาสกลับเข้ามาค่ะ พูดคุย การวางแผนอนาคตร่วมกันระหว่างคุณกับเขา ถ้าคุณไม่ไปต่อในความสัมพันธ์ เขาต้องเคารพในการตัดสินใจของคุณ เพราะคุณเป็น The Empress ผู้สง่างามแล้วก็งดงามมากๆนะคะ ถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณก็เป็นคนที่องอาจแล้วก็มีพร้อมทุกอย่างนะคะ อะไรที่รู้สึกว่ามันเสียใจไปแล้วเขาเสียใจนะนะคะ คำแรกที่พูดคือเสียใจกับสิ่งที่ที่ทำให้คุณร้องไห้และเจ็บปวด หรืออะไรที่มันชัดเจนไม่ได้ก่อนหน้านี้ แล้วมันเริ่มต้นยังไม่ได้ก่อนหน้านี้ ที่คุณถามเรื่องของความชัดเจนก่อนหน้านี้แล้วเขาทำไม่ได้นะคะ นั่นคือสิ่งที่ที่เขาพูดขึ้นมาคำแรกเลยนะคะ แล้วก็ถ้าได้มีโอกาสเข้ามาหาคุณแล้วคุยกับคุณอย่างเข้าใจกันอีก อย่างที่บอกค่ะ เขาก็อยากคุยอนาคตกับคุณแบบจริงจังนะคะ ตกลงในความสัมพันธ์ นั่นเองนะคะ คนกองที่สาม ก็ขึ้นอยู่การตัดสินใจของคุณค่ะนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าวันนี้ สวัสดีค่ะ